เลยแต่เพชรบึงกาฬนี้ก็ไม่ตกใจเหมือนกันมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้นะครับแล้วก็มีแข้งออกโต้สวยๆเหมือนกันครับ
ยกนี้ยก2นะครับ ถือว่าขึ้นมานี่แฟนมวยทางบ้านมองไม่ออกครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบจุดไหนครับ โอ้โหหมัดสวยครับเพชรรัตนะ เพชรบึงกาฬครับเป็นมวยประเภทฝีมือชั้นเชิงสูงด้วย รอครับรอให้ เพชรรัตนะนี่ออกก่อนครับออกมาก่อนคอยโต้ครับ
เกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับ เพชรรัตนะเดินขยับเข้าไปหาก็จริงแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่นะครับโดนแข้งซ้ายหน้านะครับของ เพชรบึงกาฬนะครับสกัดเอาไว้
ดูย่องครับจังหวะย่องครับ ประสบการณ์เพชรรัตนะนี่ก็ไม่ธรรมดาครับชกมานานแล้วครับ แต่ว่าสมัยก่อนนี่แฟนมวยชอบแซวครับว่า3ยกท้าทั่วโลก ในช่วงท้ายๆก็มีเหี่ยวมียุบมีย่นบ้างครับ ต้องมาดูครับว่าไฟนี้เป็นไฟแรกที่มาซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ครับอีกทั้งปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับในเวท 111 ปอนด์นี่ดูแล้วความแข็งแรงก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบกับการฟิตซ้อมที่ดีโอ้มาดูครับทางด้านของเพชรบึงกาฬแข้งขวาสวยๆโต้คืนทันควันเหมือนกันนะครับเพชรรัตนะ
ตอบโต้เจ็บๆเลยครับ เพชรบึงกาฬ ยก2นะครับเหลืออีก1นาทีเศษๆก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับทั้งคู่ครับ วงในครับมีตั้งแขนสู้กัน
ดูว่าทรงมวยของทั้งคู่นั้นจะคล้ายๆกันด้วยนะครับเอาละครับชิงจังหวะ เบียดเข้าไปโอ้โหดูสีหน้าของเพชรรัตนะนะครับเดินคู่อย่างเดียวตานี่จ้องเขม็งเลยในขณะที่เพชรบึงกาฬก็ไม่สนนะครับคอยบังแล้วก็คอยเก็บอาวุธคอยโต้เหมือนกันเกมการชกยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับจนถึงตอนนี้ครับ
ดูหน้าตาเอาจริงเอาจังเลยนะครับ เพชรรัตนะ ขู่ด้วยสีหน้าแววตาครับ เพชรบึงกาฬบอกว่าไม่กลัวครับโหดกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
โอ้โหเจาะยางนะครับเอาละครับพยายามจะขยับไปเรื่อยนี่นะครับโดนศอกเลยครับเพชรบึงกาฬโอ้โหมีศอกนี่คอยดักบวกนะครับเรียกว่าขยับเข้ามาไม่ทันระวังนี่มีสิทธิ์หล่นได้เลยนะครับทางด้านของเพชรรัตนะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในยกที่3ครับจับเหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้ไม่สนครับเพชรบึงกาฬออกมาชิงเดินก่อนเลยมาโดนแข้ง ของเพชรรัตนะสกัดเอาไว้เพชรบึงกาฬก็โต้คืนทันทีเหมือนกันโอ้เกมการชกนี่สนุกแน่ครับปล่อยตัวออกมาในยกที่3อย่างนี้นะครับต่างฝ่ายนี่ต่างออกแข้งแรกกันมาดูวงในพยายามจะไล่แขนโอ้แต่ว่าเพชรบึงกาฬนี่ดูวงในนี่เกาะแน่นเหนียวเหมือนกันดูตีได้ไม่ได้ครับถ้าตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับเพชรรัตนะก็พยายามจะขวางแล้วก็แทงโต้ครับ โอ้โหเกมคู่นี้นี่สนุกแล้วครับถ้าปล่อยออกมาอย่างนี้ไม่มีการประหยัดอาวุธแล้วเบียดเข้าไปทางด้านของเพชรบึงกาฬโอ้โหศอกซ้ายมาอีกแล้วครับนี่แหละครับถือว่าอันตรายทีเดียวศอกซ้ายของเพชรบึงกาฬเอาเพชรรัตนะพยายามล็อกตีปล้ำในเอาเด้งตีโกงแทงโอ้โหเอาละครับวงในนี่ก็ถือว่าคู่ขี้กันเหลือเกินนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะจับได้ดีกว่ากันแล้วครับ
เกมเปิดแล้วนะครับคู่นี้คู่ที่2ครับเพชรรัตนะกับเพชรบึงกาฬ เปลี่ยนมาเดินบ้างครับเขี่ยล่างครับเพชรบึงกาฬ อย่างที่ผมได้เรียนไปในช่วงต้นนะครับว่าอาวุธมวยใกล้เคียงกันครับ ฝีไม้ลายมือเบียดกันมากประสบการณ์ก็ไม่ห่างกันครับ คราวนี้อยู่ที่บนเวทีแล้วว่าใครจะชกในเกมตัวเองได้มากกว่ามีถีบไปด้วยครับ
โอ้โหมีจังหวะแทงแล้วก็คาไว้ด้วยนะครับทางด้านของเพชรรัตนะ ดูครับเพชรบึงกาฬพยายามจะขยับเข้าไปออกแข้งขวาเพชรรัตนะคุมนิ่งเลยนะครับ ไม่สนนะครับตอนนี้ดูว่าจะใครจะชิงจังหวะเดินก่อนแล้วตอนนี้แข้งขวาวืดวืดนี่โดนเตะโอ้ยตัดล่างลูกเดียวนี่ล้มกิ้งไปเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรรัตนะ
ใช้จังหวะไม่เปลืองนะครับอ้าวซ้ายครับเพชรรัตนะ เป็นมวยขวานะครับแต่ว่าตีนซ้ายหน้าก็ถือว่าออกได้ดีครับออกได้ธรรมชาติ เพชรบึงกาฬครับ ขยับเหมือนอยากจะชวนทะเลาะบ้างนะครับ ยกนี้ยก3แล้วครับต้องออกอาวุธกันเยอะๆครับมวยชกสนุกถูกตลาดคนดูถูกใจนี่ขึ้นป้ายบ่อยโอ้โหโยนเข่ามาเลยครับเพชรบึงกาฬ
เอาละครับชักโมโหแล้วครับตอนนี้เพชรรัตนะชักโมโหดูสีหน้าแววตาเอาละครับพยายามขยับเข้าไปเพชรบึงกาฬนี่ก็ไม่ตกใจเหมือนกันดูการล็อกเอาแล้วครับล็อกดูว่าจะล็อกได้เปรียบนะครับตอนนี้แต่เพชรรัตนะนะครับโอ้โห อาศัยเหลี่ยมนะครับแล้วก็เด้งตีสวยงามครับดอกนี้
โอ้เบียดกันมากครับ อาวุธมวยนี่เบียดกันมากครับถึงตอนนี้ นี่ครับมาเขี่ยล่างเจอถีบทำลายจังหวะไว้ก่อน
เรียกว่าออกอาวุธนี่ทันกันเลยนะครับทั้งนอกทั้งในเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ แข็งแรงเลยครับเพชรรัตนะพยายามจะเบียดเพชรบึงกาฬไม่สนโอ้โหบวกด้วยตลอดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับตอนนี้มาดูวงในใครจะเหลี่ยมดีกว่ากันแล้วครับวงในโอ้โหเอาละครับสนุกครับออส
มวยในยุคนี้นี่น่าอิจฉานะครับ มีอัดฉีดนี่โอ้โหมากกว่าค่าตัวพอสมควรเลยครับ 100,000 บาทเพชรบึงกาฬ เพชรรัตนะดูจังหวะจับเป็นไงพยายามจะหักเททิ้งไม่ล้มเอาบิดมาสุดท้ายล้มไหมไม่ล้มครับว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินครับอาวุธ
อาวุธใกล้เคียงกันจริงๆแล้วก็คล้ายกันด้วยนะครับคู่นี้มวยขวาด้วยกันขยับเข้าไปซ้ายโอ้ยตอนนี้ชุดนี้นะครับดูว่าจะทำได้ดีแล้วนะครับทางด้านของเพชรบึงกาฬ ทั้งศอกทั้งแข้งวงในก็ดูว่ามีโต้ตลอดเหมือนกันเกมการชกนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วครับตอนนี้เบียดกันแน่นอนถึงชิงดำแน่ครับคู่นี้
ยก4ครับเหมือน100 เมตรสุดท้ายครับ100 เมตรสุดท้ายครับใครทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสได้รับการชูมือเอาบิดไปบิดมาตอนนี้นัวเนียกันวงในครับดูจังหวะการจับกรรมการเห็นว่ามันใกล้เชือกครับตีไม่ชัดเจนแยกมาก่อน
เอาละครับเพชรบึงกาฬนี่เรียกว่าตอนนี้นี่มาทุกอย่างเลยนะครับทั้งแข้งวงในก็สู้ได้ดีโอ้ดักแทงสวยๆเพชรรัตนะพยายามจะปล้ำจะหิ้วแล้วครับตอนนี้มาโดนลูกขวางนี่แหละครับขวางแล้วก็ทำได้ดีโอ้ยสนุกครับอย่างนี้เอาละครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีนะครับในยกที่4เบียดเข้าไปนะครับตอนนี้เพชรรัตนะ
โอ้ใครก็อยากเป็นผู้ชนะหมัดสวยครับเอาขวางไว้มีศอกด้วยครับตอนนี้เปิดมีศอกมาเกมเปิดเต็มรูปแบบยกนี้ล็อกอีกคนนึงขึ้นคออีกคนนึงรัดใต้ปีกครับแยก
โอ้โหเบียดเหลือเกินอัดฉีดนี่ยาเข็มใหญ่เลยนะครับเพชรบึงกาฬ 100,000 บาทครับตอนนี้เอาแล้วครับเกมการชกขวา ดูเพชรรัตนะขยับเข้ามาก็มาโดนจังหวะดักแทงอีกเอาแล้วครับปล้ำมั่นใจในความแข็งแรงครับบิดลูกนี้ไม่ล้มนะครับแต่ก็แทงได้สวยเหมือนกันครับ
โอ้ตั้งกำแพงก่อนจากด้วยครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับยกนี้กรรมการใช้แรงเยอะ เพชรรัตนะขวาไปคืนด้วยโอ้โหแม่แทงเจ็บเลยครับแม่เอาจังหวะนี้ใครได้ตั้งไว้ตั้งไว้แต่แทงสวนไปเลยครับ
โอ้โหเกมคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับตอนนี้มาแล้วครับเพชรรัตนะพยายามที่จะขยับเข้าไป ตอนนี้เพชรบึงกาฬชิงเดินโอ้โหกระโดดแทงเข่าลูกนี้นะครับเพชรรัตนะพยายามจะล็อกจะปั้มก็มาโดนขวางดูลูกขวางของเพชรบึงกาฬก็ทำได้ดีครับ
โอ้โหกลายเป็นของดีครับนี่แหละครับที่เรียกว่ามวยถูกคู่ครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
เบียดนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเลยเบียดติดๆส่วนทางด้านของเพชรบึงกาฬก็บอกว่าให้ออกหมัดยับออกแข้งโต้ไว้ตลอดมาดูกันนะครับเริ่มแรงขึ้นมาแล้วนะครับทางด้านของเพชรรัตนะ
ต้องขอบคุณทีมงานเพชรยินดีโอ้โหเตะล่างครับล้มลงไป ขอบคุณผู้จัดนะครับที่ทำให้แฟนมวยทั่วประเทศครับได้ดูมวยเร้าใจแบบนี้เข้ามานี่โดนเข่าไปก่อนเลยครับเพชรรัตนะ
โอ้โหจังหวะแทงนี่สวยจริงๆนะครับทางด้านของเพชรบึงกาฬเอาละครับถือว่าจะเป็นงานยากของเพชรรัตนะแล้วครับตอนนี้ต้องพยายามเบียดเกาะให้ได้เพราะเกาะมานี่มาโดนล็อกล่างนี่ก็ตีไม่ได้เหมือนกันโอ้โหเรียกว่ามีการแก้เกมไว้ดีเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรบึงกาฬ
โอ้เขี้ยวเลยนะครับออกมายกนี้เขี้ยวเลยครับเพชรบึงกาฬ นี่ครับนี่ครับล็อกเลยครับ โอ้นี่แหละยา100,000 บาทครับหาได้ที่ไหนครับหาได้ที่นี่แหละครับเขากระโดงสเตเดียมครับ
ออกฤทธิ์แล้วนะครับยาน่าจะออกฤทธิ์หรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปตอนนี้พยายามจะหมัดแล้วนะครับเพชรรัตนะโอ้โดนล็อกไว้อีกครับเรียกว่าพอเบียดกันไปเนี่ยปะทะกันไปแล้วเนี่ยดูว่าทางด้านของเพชรบึงกาฬเนี่ยดูว่าจะแกร่งกว่านะครับ
นี่ครับเป็นพระเอก3ยกไม่ได้ครับ muaythai 5ยกครับจะต้องเก่งเสมอต้นเสมอปลายครับ เก่งยก2ยก3แล้วก็ต้อง 4-5 ด้วยนะครับ เวลายังเหลืออีกนาทีครึ่งครับ เพชรรัตนะ มาดูว่าช้าลงไปครับส่วนเพชรบึงกาฬนี่ดูสดชื่นครับ เหมือนคนกำลังจะได้ตังค์เยอะครับดูสีหน้าแววตาสดชื่นเหลือเกิน
เรียกว่ายก3ก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอฉีดยาเข้าไป100,000นี่โอ้โหแข็งแรงขึ้นมาเลยนะครับทางด้านของเพชรบึงกาฬดูสดใสเลยนะครับในขณะที่เพชรรัตนะพอโดนเข้าไปหนักๆก็ยุบย่นเลยนะครับเรียกว่าแผ่วไปเลย นี่นะครับชกสบายคุมเกมแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเพชรบึงกาฬแต่ยังประมาทไม่ได้นะครับเวลายังไม่หมดนะครับเพชรรัตนะเองก็พยายามจะมีหมัดมีศอกครับ
เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ40วิสุดท้ายครับ เพชรรัตนะไม่มีถอดใจครับเดิน เดินครับไม่อยากจะให้คู่ชกนี่ได้อัดฉีด100,000ครับตัวเองก็หวังจะแจ้งเกิดให้ได้ครับ แม่แต่ว่าโอ้โหดู เขี้ยวลากดินเลยครับเพชรบึงกาฬ
ชกละเอียดเหลือเกินนะครับยกนี้นี่ออกมา เรียกว่าลูกถีบลูกแก้ลูกการเข้าวงในนี่ก็ตะคุบไว้เลยครับ เอาละครับตอนนี้เพชรรัตนะพยายามที่จะเบียดเข้าไป ดูจะต่อยหมัดแล้วนะครับความหวังสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ คำตอบสุดท้ายเอาเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ
เดี๋ยวจบคู่นี้ตามกันต่อที่เพชรโทไฟเตอร์ muaythai ครับเจอกับเกินร้อยสอพวงทอง คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่รองครับในศึก muaythai มรดกคนไทยครับในการประกบคู่มวยของทีมงานเพชรยินดีครับ กรรมการเดินรวบรวมให้คะแนนนะครับ มุมแดงนี่ลงไปแล้วครับไปที่น้ำเงินครับ เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ เดี๋ยวลงไปเอาอัดฉีดอีก100,000